สวัสดีครับหนึ่งในแร็พเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับที่ ฟอร์ดบางนากม 13 นะครับเป็นตัวสี เทานะครับสีเทา เทานมนะครับก็ตัวนี้สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจะเป็นในส่วนของตัว กันชนหน้าครับ เป็นกันชนหน้าแฮมเมอร์นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ roll bar ก็จะเป็น โรบาร์แฮมเมอร์นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้ นี่ครับ ผู้ชมท่านใดสนใจจะออกตัวแร็พเตอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน โซน บางนานะครับตรงนี้ อยากแต่งแบบนี้เลยก็ลองทักติดต่อเข้ามานะครับ สีเทาราคา 1709 นะครับ